ลำดับต่อไป นะเมื่อพร้อม ก็ปรับ นะท่านั่ง <coughs> ปรับท่านั่งให้ดีนะให้ท่านั่งเราเนี่ย เป็นไปเพื่อความ ผ่อนคลายนะไม่ตรึงไม่เครียดนะไม่เกร็งจนเกินไป ใครที่นั่ง อยู่บนอาสนะ ก็ลองนั่งแบบไม่พิงดูนะ การ นั่งตัวตรง โดยที่ เราต้องคอย ประคองแผ่นหลังเราอยู่เนี่ย นะมันจะมีส่วนช่วย ให้สติของเรามีกำลังเพิ่มมากขึ้น ถ้าเราต้องนั่ง ถ้าเรานั่งพิงเนี่ย ความ สบายนะมันจะทำให้เรา รู้สึก ขาดสติได้ง่าย ก็ลองดูนะถ้าใครไม่ได้ปวดหลังจนเกินไป นะลอง ให้แผ่นหลังเราเนี่ยมันตั้งตรงด้วยตัวมันเอง แล้วก็ลำคอนะตั้งตรง ตั้งใจเอาไว้ว่า นะใน ระยะเวลาที่เรากำลังจะมาปฏิบัติร่วมกันนี้ เราจะ ไม่ขยับร่างกายอีก ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเราก็เลือก ท่าที่ มั่นใจว่าเราจะอยู่กับท่านี้ไปได้นานๆ นะแล้วก็สำรวจให้ทั่วร่างกายนะ ให้มันรู้สึกว่า ผ่อนคลายนะสบายๆ ไม่เกร็งนะไม่เครียด เราจะมา ฝึกปฏิบัติ นะการอยู่กับปัจจุบันขณะ ขณะที่เป็นปัจจุบันนี้นะ มันมีอยู่ ขณะเดียว เท่านั้นนะ ขณะที่อยู่ต่อหน้าต่อตาตรงนี้เนี่ย นะมันก็จะ เกิด แล้วก็ดับไป แล้วขณะต่อไปก็เกิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็ดับไป เกิดขึ้น แล้วก็ดับไปอยู่ ตลอดเวลา อยู่ที่ว่า เราจะตามมันทันหรือเปล่า คนส่วนใหญ่นะไม่ได้อยู่กับขณะปัจจุบันนี้ กำลังอยู่กับ ปัจจุบันนี้ได้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวมันก็ ถูกพลังงานบางอย่าง ดึงให้เราออกไป คิดถึง เรื่องอดีตบ้าง เรื่องที่มันอยากจะได้ในอนาคตบ้าง คิด สารพัดคิดเลย นะ เมื่อไรก็ตาม ที่จิตมันออกไปคิด ไม่ว่าจะอยู่ใน อดีตหรือในอนาคต หรือใน มิติใดก็ตาม เราได้หลุดออกไปแล้ว เราได้หลุดออกไปจากขณะปัจจุบันนี้ ก็ไม่เป็นไรนะ ช่วงที่เราฝึกฝนกันอยู่เนี่ย เราก็ รู้ทันมันเมื่อไหร่ ก็กลับมา อยู่กับขณะปัจจุบันนี้ให้ได้นะ อยู่กับตรงนี้แหละ ตรงหน้าเรานี่แหละ เฉพาะหน้าปัจจุบันนี้ เกิดดับ เห็นความเกิด เห็นความดับไป ของแต่ละขณะ แต่ละขณะเนี่ย อยู่กับลมหายใจ นะ อยู่กับ การรู้เฉพาะหน้า บางคนนะฝึก รู้เฉพาะหน้า ได้ ทั่วทั้งตัวแล้วเนี่ย นะหรือว่ารู้แบบกว้างๆไม่ได้เจาะลงไปที่ ลมหายใจ นะ แต่มีความรู้อยู่ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ขอให้รู้อยู่กับรู้ อยู่กับขณะปัจจุบันนี้ นะ เห็น ธรรมชาติ ของปัจจุบันอย่างต่อเนื่องให้ได้นะ มันจะเหมือนกับว่า เราเนี่ย ได้เกาะไปกับเข็มนาฬิกาเลยนะ เห็นเข็มนาฬิกาเนี่ยมันเคลื่อนไป ไม่ว่ามันจะเคลื่อนไปทีละวินาที ทีละวินาทีก็ตาม จิตเรามันก็เกาะอยู่กับ เวลาที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่แหละ นะจะเรียกได้ว่า เรา มีอารมณ์อยู่กับปัจจุบัน ติดต่อต่อเนื่องนะ ถ้าเราสามารถฝึกการอยู่กับปัจจุบันขณะได้ อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะ โดยที่จิตมัน ไม่ออกไปคิดนะ เรียกได้ว่า อยู่กับ ปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง อย่างไม่ขาดสายเลยเนี่ย เมื่อเราทำได้แบบนี้มากพอนะ นานพอนะ การอยู่กับปัจจุบันขณะที่นานพอเนี่ย จะสังเกตได้ว่าการเวลาได้ผ่านไปรวดเร็ว นะมันผ่านไปเร็วมาก นะเหมือนกับว่าบางทีเรานั่งไป ครึ่งชั่วโมงละ มารู้ตัวอีกทีเอ้า ครึ่งชั่วโมงผ่านไป เหมือนแป๊บเดียว นะ เพราะอะไรนะเพราะว่า เราไม่ได้มี การส่งออกไปอดีตและอนาคต การเวลาเหมือนมันจะหยุดตัวลงอยู่ต่อหน้าต่อตา เราก็มีความ รู้อยู่กับปัจจุบัน นะ อย่างต่อเนื่องแบบนี้เนี่ย นะเรียกว่า เราเกือบจะอยู่เหนือกาลเวลาที่มันหมุนวนเปลี่ยนแปลงไปนะ มันมีอยู่จริงนะสภาวะที่เราสามารถที่จะพ้นไปจากกาลและเวลาได้นะ แต่ว่าอันนี้แค่ชิมลางเฉยๆนะ เราฝึกจิตอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างติดต่อต่อเนื่องเนี่ย นะมันจะทำให้เราสามารถที่จะ พ้นไปจากขอบเขตของกาลเวลาได้นะ เวลาก็ผ่านไปก็เรื่องของมัน แต่เราก็ยังทรงธรรมชาติรู้ของเรา นะอยู่กับปัจจุบันได้ ถ้าเราทำได้แบบนี้ นะเราจะสามารถเห็นความจริง นะ เพราะความจริง นะความจริงมันจะต้องอยู่ตรงหน้า จะต้องเกิดขึ้นอยู่ที่ปัจจุบันขณะนี้ เราจะเห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริงก็ต่อเมื่อ เราได้ หยุดการส่งเอาไปอดีต หยุดการส่งจิตออกไปอนาคต เราจะเห็นธรรมชาติความเปลี่ยนแปลงเฉพาะหน้าอยู่ในปัจจุบันนี้อย่างต่อเนื่องเนี่ย นะทำให้เราเห็นความจริง ความจริงในระดับ ที่ เหนือสมมุติบัญญัติด้วย นะจะหมด การให้ชื่อ ว่ามันคืออะไร หมดการให้ความหมายว่ามันมีค่าอย่างไรนะ เราจะอยู่กับความเป็นจริงในลักษณะที่มันเป็นจริงตามธรรมชาติของมันจริงๆนะ และเราจะเห็นว่าธรรมชาติตามความเป็นจริงของทุกสรรพสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย และมันจะต้องผ่านไป มันจะมีธรรมชาติแบบเดียวกันหมดเลยนะ คือธรรมชาติของความเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเรา และมันก็จะผ่านไปนะ มันจะถึงวันดับสลาย ถึงเวลาที่มันจะดับสลายไป ก็ตรงหน้าเรานี่แหละนะ เกิดต่อหน้าและก็ดับสลายไปต่อหน้าต่อตานะ เราจะเห็นมันได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่กับมันอย่างติดต่อต่อเนื่อง อยู่กับปัจจุบันขณะนี้นี่แหละนะ มาฝึกกันนะ มาฝึกธรรมชาติรู้ต่อหน้าต่อตา รู้เฉพาะหน้าแบบไม่ขาดสายไปด้วยกันนะ ช่วงใหม่ๆมันจะยากอยู่นะ แต่ถ้าฝึกมากขึ้นไปเรื่อยๆนะ การรู้ต่อเนื่องมันจะนานขึ้นเองเป็นลำดับลำดับไปนะ และเมื่อนานมากพอเนี่ย จิตมันจะเริ่มมีพลังช่วยด้วยนะ พลังของสมาธิที่เริ่มก่อตัวจากการอยู่กับปัจจุบันนานๆนี่แหละ มันจะช่วยเรานะ ช่วยให้เราทรงอารมณ์ความตั้งมั่นอย่างต่อเนื่องได้ แล้วก็จะมีน้ำหล่อเลี้ยง มีพลังงานหล่อเลี้ยงนะ ให้เราไม่ค่อยเผลอออกไปนะ เราจะเผลอน้อยลงไปเรื่อยๆนะ มันก็ต้องอาศัยเวลานะ ฝึกปฏิบัติไปด้วยกันนะ ดูสิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ลมหายใจก็ดี เราจะเห็นธรรมชาติของลมที่มันเปลี่ยนแปลงไปตรงข้างหน้าเรานี่แหละ ต่อหน้าต่อตาเรา เห็นความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไปในขอบเขตร่างกาย ก็อยู่เฉพาะหน้าตรงนี้เหมือนกันนะ อยู่กับสิ่งนี้ไปเรื่อยๆด้วยกันนะ อยู่กับลมก็ได้ อยู่กับความรู้สึกก็ได้นะ สบายๆ รู้ตื่น แล้วก็เบิกบาน ปฏิบัติไปด้วยกัน